นี่ไปเจอไก่ทอดไต้หวันมา มาทำเมนูนี้กันครับ โอ้ โห ชิมเลยแล้วกัน โห เด็ด อร่อยมาก มา <laughs> หมายสายอยากลองรู้
君の虜になってしまえば。
เป็นไงกรอบนอกนุ่มใน ไปลองคำนวณต้นทุนกันดูดีกว่านะครับว่าชิ้นโตๆแบบนี้จะขายเท่าไหร่ดี วิแต่สะใจอ่ะ ทำขายได้เลยนะ มาเดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนของไก่ทอดไต้หวันกันหน่อยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะได้ไก่ทอดไต้หวันที่มันชิ้นใหญ่ซึ่งในคลิปนี้จะใหญ่กว่าของที่เราไปกินที่ไต้หวันนะครับใหญ่กว่าเยอะพอสมควรเลยล่ะอกไก่ชิ้นหนึ่งเนี่ยน้ำหนักประมาณ870กว่ากรัมนะครับประมาณเกือบเกือบ9ขีดอะถือว่าชิ้นใหญ่มากๆผมซื้อมาโลละ87 บาทครับค่ายิวเนี่ยผมก็ให้ไป 100% เลยเพราะผมนับจำนวนชิ้นนะครับก็ซื้อมาทั้งหมด5ชิ้นแล้วก็ใส่อัตราส่วนนะครับในส่วนของตัวแป้งทอดกรอบก็จะมี2ส่วนส่วนที่ผสมกับน้ำเป็นแป้งเหลวนะครับแล้วก็เป็นแป้งนวลที่สำหรับคลุกแล้วก็จะมีผงผัดนะครับสูตรผงผัดนะครับก็จะประกอบไปด้วยผงปรุงรสน้ำตาลทรายเกลือนะครับเคยคำนวณอีกตารางหนึ่งไว้นะครับแล้วก็ใช้น้ำเย็นนะผงมาล่าแล้วแต่ยี่ห้อที่เราซื้อมาเลยนะครับแล้วก็น้ำมันใช้น้ำมันปาล์มสำหรับทอดนะครับก็อันนี้333มาจากไหนผมใช้การคำนวณคร่าวๆคือทอด1กระทะเนี่ยผมใช้น้ำมันประมาณสัก2ลิตรนะครับแต่ถ้าเกิดเราทอดทีละหลายๆชิ้นกระทะที่มันเป็นก้นแบนหน่อยแต่ว่าเป็นทรงลึกนะครับเราก็อาจจะใส่ปริมาณน้ำมันที่เยอะกว่านี้นะครับแล้วเราก็หารด้วยจำนวนที่เราคิดว่าจะใช้ได้กี่รอบอันเนี้ยผมทอดได้ประมาณ6รอบนะครับ6รอบนี่หมายถึงว่าเราทอดครั้งนี้5ชิ้นเสร็จครั้งต่อไปก็ถือเป็นอีก1รอบนะครับสูตรนี้ทำได้ทั้งหมด5ชิ้นครับก็ตีไป5ชุดใช้เงินไปทั้งหมดนะครับ471บาท61สตางค์ต้นทุนต่อชิ้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ94บาท32สตางค์อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าทำไมต้นทุนต่อชิ้นสูงจังเพราะว่าชิ้นหนึ่งเกือบโลเลยนะ9ขีดเกือบ9ขีดอะเอาง่ายๆชิ้นใหญ่มากนะครับอันนี้เราเน้นความอลังการนะครับเวลาขายของนะครับสมมุติว่าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่269บาท49สตางค์สมมุติผมขายชิ้นเนี้ย270บาทก็จะได้กำไรนะครับอยู่ที่ 175 บาท 68 สตางค์อันนี้เป็นไอเดียครับแล้วก็สูตรนี้เนี่ยกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปออกบูธตามงานต่างๆนะครับถนนคนเดินที่ลูกค้ามีกำลังซื้อหรือจะเป็นแบบตลาดคล้ายๆตลาดจอร์จแฟร์นะครับเป็นตลาดที่ลูกค้าหรือว่าคนที่มาเดินตลาดเนี่ยมีกำลังซื้อเนี่ยเราก็จะขายประมาณนี้นะครับราคานี้หรือว่าจะเป็นขายขึ้นห้างต้องปรับราคาอีกเพราะมีค่าเช่าค่าอะไรนะครับก็อันนี้เป็นส่วนของต้นทุนอาหารนะครับเวลาที่เราทำร้านอาหารเนี่ยมันจะมีต้นทุนอื่นประกอบไปอีกนะครับก็ลองไปฝึกทำดูครับสูตรนี้อร่อยแล้วก็ถ้าอยากจะขายในราคาที่ต่ำกว่านี้ลองปรับปริมาณหรือว่าขนาดของไก่เนี่ยให้ชิ้นเล็กลงนะครับ